หอบเอาความสุขบรรยากาศในชุมชนมาแบ่งปันอีกแล้วครับท่าน เจอกับไทบ้านบันเทิงโชว์บางวันเลาะบางวันก็ไม่เลาะ วันนี้เอาบรรยากาศ ต้นเดือนกรกฎาคมฤดูฝน ที่นี่ อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษเขตเทศบาลตำบลจานแสนชัยอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษประเทศไทยมาแบ่งปัน สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พี่ซาจีพา อันไทบ้านบันเทิงโชว์อันพาเพื่อนมาดู บรรยากาศฤดูฝน ฤดูฝนชนบทไทยบ้านเรา ทางไปไร่ทางไปนาทางไปป่าเก็บเห็ด จากทางเกวียนแปรสภาพเป็นหินคลุกแปรสภาพเป็นหินแห่หินแดง แปรสภาพเป็นหินหินหิน แล้วก็เป็นคอนกรีตและลาดทับด้วยยางมะตอยพร้อม ไฟสว่างโซลาร์เซลล์ ที่นี่ประเทศไทย พุทธศักราช 2568 ทางเชื่อมหมู่บ้านทางไปเลี้ยงโคเลี้ยงกระบือ กลายเป็นทางลาดยาง ใต้ทางลาดยางนี้เป็นคอนกรีตนะคุณ อันนี้เขาลาดทับ ยางมะตอยทับคอนกรีตอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไฟส่องสว่างโซลาร์เซลล์ นับไม่ถ้วนเสาค่ะ ยิ่งกว่าเสากินรีเป็นร้อยๆ เสาเลยค่ะ ยาวไปเลยนู่นจะไปถึง หมู่บ้านข้างหน้า บ้านข้างหลังนี้ชื่อบ้าน พงศีม ด้านหน้าชื่อบ้านนานวลคุณ ศิลปวัฒนธรรมบริเวณแถบอำเภอและตำบลนี้เนาะคุณจังหวัดศรีสะเกษจะมีส่วยเขมรลาวเยอ มีชนเผ่า นั่นหมายความว่าวัฒนธรรมคาบเกี่ยวกันคุณ มีทั้งคนลาว คนส่วย คนเขมร คนลาว คนเยอ รวมตัวกันเป็นหนึ่งที่จังหวัดศรีสะเกษอยู่รวมกันอย่างมีความสุข และ ปัจจุบันก็มี ลูกเขยฝรั่งหลายเนาะศรีสะเกษก็มีลูกเขยมีดองฝรั่งหลายหลายเด้อเธอ แถวบ้านพี่ซาจีนี่จะพูดภาษาลาว ด้านหลังก็พูดภาษาลาวภาษาอีสาน แต่เนอๆนะคุณไม่เหมือนกันเลยนะ ภาษาอีสาน ภาษาลาวบ้านเฮากับสิเว้าบ่คือหมู่ ศรีสะเกษกับสิกินกินไปไปแถวบ้านพี่ซาจีกินกินไปไป บ้านพงศิมจะเป็นเนอๆอีกแบบ บ้านน้ำคำก็เนอๆเนาะ เพราะว่า วัฒนธรรมของเรื่องการสื่อสารเนี่ยมีมากมายหลากหลายคุณเข้าสู่ฤดูฝนบ้านเราแบบนี้นะ ต้นข้าวก็กำลังโต ข้าวเขียวขจีสองฝั่งเนี่ยผสมด้วยดอกหญ้า เป็นข้าวนาปีชนิดหวาน ข้าวขาวหอมมะลิ ช่วงนี้น้ำกำลังพอดี ข้าวนาปีก็กำลังเจริญเติบโต เป็นข้าวไวแสงอายุสั้น 3 เดือน ด้วยกรมการพัฒนาเกษตรคุณ รากเจริญเติบโตแข็งแรงใต้ดินแผ่ขยายใต้ดินทำให้หญ้าไม่สามารถที่จะขึ้นมาแข่งขันกับข้าวได้ ที่เราเห็นเป็นดอกเนี่ยเป็นข้าว เป็นหญ้าดอกคุณ แต่เป็นหญ้าดอกหญ้าอู่ที่ซึ่งเมื่อก่อน เวลามันขึ้นมาชาวบ้านเราจะซีเรียสเดี๋ยวนี้ไม่ซีเรียสค่ะ ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยคุณแป้นเอิดเติดเขาก็สิมาเก็บเอาใบข้าวนี่ไปให้งัว เอาไปเก็บใบข้าวไปให้สัตว์เลี้ยง ช่วงตัดใบข้าวอย่างนี้เราก็จะได้ตัดหญ้าไปด้วย ก็จะได้ทั้งใบข้าวแล้วก็หญ้าเอาไปให้สัตว์เลี้ยง จากนั้นข้าวไวแสงชนิดนี้มันจะแตกกอคุณหว่านปุ๋ยลงไปยิ่งเจริญเติบโต เป็นข้าวไวแสงที่กรมการเกษตรในประเทศไทยให้หว่าน ซึ่งเป็นต้นข้าวที่ไม่จำเป็นต้องน้ำเยอะ ข้าวก็จะสวยงามนี่ก็ตัดใบข้าวแล้วค่ะ ใบข้าวที่ได้ก็เอาไปให้สัตว์เลี้ยงค่ะ เนี่ยเดี๋ยวนกเป็ดน้ำก็ลงนะคุณจากสังเกตเห็นว่านาแปลงไหนที่ตัดใบข้าวนกเป็ดน้ำก็จะลงเขาจะมาเอาใบข้าวไปทำรัง นกเป็ดน้ำแถวบ้านพี่สาจีก็แถวบ้านไทบ้านบันเทิงโชว์นี่เนาะก็เยอะเยอะนะคุณนะ คุณสามารถเข้าไปรับชมอ่านไทบ้านบันเทิงโชว์ทางช่องสีฟ้าได้นะคุณ พิสุทธาจีภาษาอังกฤษค่ะ พิสุทธาจีภาษาอังกฤษ เนาะ ส่วนช่องสีฟ้านี้จะลงทุกวันทุกวันช่องสีแดงนี้ รู้สึกพี่ชาจิมได้ลงนานแล้วนะคะ ใครเข้ามารับชมผ่านไทบ้านบันเทิงโชว์ ขอพลังกำลังใจให้กันและกันนะคุณทำคลิปในชุมชนบ้านเราให้ชมกัน ช่วง ฤดูฝนไม่ใช่ฤดูมรสุมมรสุมนี่คือเป็นเดือนสิงหาคม จะมีพายุเข้า ช่วงนี้เป็นฤดูฝนค่ะ ข้าวกำลังสวยงาม ชาวบ้านก็เริ่มตัด ใบข้าว ช่วงนี้ต้องตัดใบข้าวพร้อมกับหญ้า ใบข้าวและหญ้าที่ได้ก็เอาไปให้สัตว์เลี้ยง เบิ่งทางที่ละฤดูฝนงามงาม เดินทางสะดวกปะ เราก็จะไปทางนี้กันต่อ เลี้ยวซ้ายค่ะนี่ไป ฝั่งด้านนี้เมื่อก่อนก็เป็นทางเกวียนเดี๋ยวนี้กลายเป็นทางคอนกรีต เดินทางอลังการมากเลยคุณ สะดวกสบายไปเบิงหมอลำกับมวน ไปจีบสาวจีบบ่าวเนาะเช่นที่ทางนี้สามารถลัดข้ามห้วยทับทันไปอำเภอสำโรงทาบก็ได้ค่ะ สะพานข้ามลำห้วยก็เป็นคอนกรีตใหญ่มากคุณพร้อมไฟส่องสว่างมีทางในชนบทไทยบ้านเฮามันสิงาม เป็นคอนกรีต ถ้าบ้านเฮาก็จะขี่รถมอเตอร์ไซค์ขี่จักรยานขี่รถเก๋งขี่รถกระบะออกไปไฮ่ไปนาเนาะไปหาเก็บเห็ด เมื่อกี้พี่ไทบ้านบันเทิงโชว์ไปถ่ายในป่าเก็บเห็ด เมื่อกี้ไปถ่ายมาแล้วเอาไปลงช่องสีฟ้า ช่องสีแดงยังไม่ได้ถ่ายนะคุณ เขาปลูกยางนากันคุณ เมื่อก่อนต้นเล็กๆ ตอนนี้ยางนา สูงอลังการเป็นต้นไม้มีค่า เข้ากับกลุ่มธกสต้นละแสนนะคะ จะบอกให้ โอ้ พี่ซาจีได้เห็นก็ได้เล่าให้เพื่อนฟัง พี่ซาจีไม่ได้มีที่มีทางกับเขา เป็นช่างเสริมสวยกระจอก ธรรมดาธรรมดาเนาะ ก็ภูมิใจในอาชีพของตัวเองคุณ ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนก็อยากได้ที่คือเขาอยู่ เกิดมาชาตินี้ถ้าร่างกายแข็งแรงก็คงจะมีบุญวาสนาได้ครอบครองที่ดิน ก็จะได้ปลูกต้นยางนาเหมือนเพื่อนๆชาวบ้านเขา แต่ยุคมันก็ร่วงโรยแล้วนะแม่ ก็สิได้นำเขาปะล่ะ คนอื่นเขาได้ที่ได้ทางพ่อแม่เขาแบ่งให้กันเยอะ บ้านพี่ซาจีไม่มีที่ค่ะ โอ้ยนี่เขาปลูกยางนาแล้ว เขาปลูกต้นกระดาษ ปลูกยางนาและกระดาษ ยางโอ้มันซ่อนหลายสูงเนาะเขาได้ที่เขาปลูก ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ให้กำลังใจตัวเราเอง เราก็ยังทำนี่ไงทำ YouTube เนาะทำ YouTube ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ค่อยๆสะสมไป สองฝั่งแต่นี้ก็จะปลูกยูคากันคุณ ยูคาก็เป็นไม้มีค่า เขาก็หน้าแล้งก็ตัดยูคาขายแพงนะคะ จะบอกให้นี่จังสิตัดเกี่ยวข้าวแล้วเขาก็ตัดยูคาต้นแต่ตัดยูคาขาย ยูคาก็ไม้มีค่ามีที่รับซื้อค่ะใกล้ๆกัน แล้วแถวนี้หมู่บ้านด้านหน้าก็จะปลูกยางพารา ปลูกปาล์มน้ำมันเยอะ ยางพาราก็มีที่รับซื้อ เขามาประมูลถึงหน้างานเลยค่ะ แล้วก็ปาล์มน้ำมันก็มีที่รับซื้อใกล้ๆบ้านค่ะ อันนี้ยางพารา อันนี้ต้นยางนาโตแล้ว ยางนานี่คือเข้าโครงการธกส มีโฉนดที่ดินปลูกยางนาเนาะแถวบ้านทางฝั่งประเทศไทยเนี่ย ปลูกยางนาเข้าโครงการหลวง เข้าโครงการของธกสของสหกรณ์คุณมีแต่ได้เงิน เขาเริ่มนับเลยนะ ลงทะเบียน เขานับยังไงล่ะเธอรอบวงค่ะ รอบวงความโตของต้นยูคา เขาก็จะปล่อยให้มันโตไป10 ปีอย่างเงี้ยก็ได้ต้นละแสนแล้วคุณปลูกกี่ต้นล่ะ โอ้นั่นแหละ ลูกเต้าก็ได้มรดก พ่อแม่ทำไว้ให้เนาะโอ้เขาปลูกยางนาเยอะมากเลยคุณนี่เสียบลงไปเสียบลงไปเต็มเลย ก็ปลูกช่วงหน้าฝนนี่แหละค่ะ ปลูกก่อนได้ก่อนคุณ เพื่อนข่อยบ่ปลูกเลยเขาว่ามันหก คือการจะเปลี่ยนความคิดคนน่ะ มันเปลี่ยนยากนะ ใครเปลี่ยนก่อนได้ก่อนค่ะ ต้องรอให้จนไงคุณ จนไม่มีที่ไปละมั้งถึงจังสีเอ็ดเนาะเพราะว่าบ้านเราเห็นไหม ช่วงหน้าแล้งเมื่อกี้ ใครเผาตอเพืองตอซางโดนนะคะ คุณจะไม่ได้รับสวัสดิการแห่งรัฐ คุณจะไม่ได้สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐเลย เพราะบ้านเราเดี๋ยวนี้สำมะโนประชากรคือมีชื่อในเครื่องคอมหมด ใครทำอะไรไว้ บล็อกรายงานในเครื่องคอม คุณก็ไม่ได้สิทธิ์ในสิ่งนั้น นาใครใครเผาคนนั้นก็จะไม่ได้ ไร่ละและไม่ได้สวัสดิการแห่งรัฐนะเธอ นี่แหละเขาใช้มาตรการนี้เลย ก็เลยไม่ค่อยเผากันเลยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นไถกลบตอเฟืองตอซัง แล้วก็ยาฆ่าแมลง ยาฆ่าหญ้าก็ไม่ค่อยฉีด ส่วนใหญ่จะใช้คลุมหญ้าเอาก่อนหว่านข้าวนะ แต่ก่อนเนี่ยสิได้กลิ่นเสียง ได้กลิ่นหญ้าเนี่ย อันหญ้าฆ่าหญ้า หญ้าฆ่าบักหอยเชอรี่เหม็นแฮง เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วคุณ ชาวบ้านฉลาดขึ้น หญ้าที่ขึ้นเขาก็ตัดเอาไปให้งัว พอตัดมันก็ไม่ขึ้น เพราะรากข้าวเนี่ย รากข้าวมันแข็งแรง รากข้าวมันแผ่ขยายใต้ดินนะ ต้นข้าวมันก็เลยแข็งแรงโตก่อนหญ้า แล้วก็บ้านเราก็ปลอดภัย ผักขะแยงก็เริ่มกลับมาเกิด ผักขะแยง หญ้าหัวหงอก หญ้าก้ามปูเงี้ยเธอ สีเหลือง แล้วก็หญ้าหัวหงอก จากเฮาบ่เคยเห็น เฮาก็เห็นหลายหลาย จะมาค่อยถอนค่อยลกออก เดี๋ยวนี้ข้าวที่มันเกิดแล้วมีหญ้าไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ ลงแขกค่ะ มาเด้อ ผู้ใดอยากได้หญ้า ได้ใบข้าวไปให้งัว มาตัดเลยค่ะ แถวบ้านพี่สาธิตจะว่าอย่างนี้ค่ะ เขาก็มาตัดใบข้าว ตัดหญ้ากันเลยค่ะ เติมน้ำมันค่ะ ในชุมชนบ้านเราก็จะมีปั๊มน้ำมันค่ะ อุ้ย ดอกกระเจียว ดอกกระเจียวสวยมาก เดี๋ยวนี้ร้านขายอาหารทะเลก็เยอะคุณ ใกล้ไกล แล้วก็ขับรถขายตามหมู่บ้านเลยอาหารทะเล ขายหมู ขายอาหารทะเลอย่างเงี้ยเยอะค่ะ หาแต่เงินซื้ออันอาหารทะเลแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้อาหารทะเลส่งถึงบ้านเลยค่ะ แล้วก็สินค้าก็สั่งออนไลน์กัน ดูเถอะ ออนซอน เป็นตาสะออนหลาย ทางในชุมชนบ้านเฮางามงาม เป็นทางลาดยางเบิดล่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยจะขี่รถพาเพื่อนๆไปชมอันนี้อีกรอบหนึ่งเนาะ มันยังไม่ครบ 10 กว่านาทีเลยแม่ เพราะว่าลงคลิป YouTube มันต้องได้ 10 กว่านาทีนะ นี่พาเพื่อนมาดูบรรยากาศช่วงฤดูฝน ต้นเดือนกรกฎาคม บรรยากาศดีมากปะ เพื่อนๆได้ยินเสียงธรรมชาติไหมเอ่ย ได้ยินเสียงลมไหมคะ อันนี้คือออริจิเลยนะ ไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้น เป็นเสียงลมแล้วก็เสียงกระเทยค่ะ คุณกำลังอยู่กับไทบ้านบันเทิงโชว์ บางวันก็เลาะ บางวันก็ไม่เลาะ แต่คุณก็จะเห็นกระเทยเลาะทุกวันทุกวันเลยพี่น้อง เอา คันบ่เลาะมันก็สิเห็นอันนี้นี่บ่เนาะ อันนี้ทางไปไร่ไปนา ทางไปป่าเก็บเห็ด ถัดด้านหลังเป็นบ้านนานวล บ้านพระสุธาจี ด้านหน้าเป็นบ้านพงศิมค่ะ ซึ่งมีลำห้วยทับทัน แล้วก็มีป่าเห็ด มีป่าชุมชน คนไปเก็บเห็ด ตาสะออนบ่พี่น้อง ทางไปไฮ่ไปนาบ้านก็เป็นคอนกรีต เป็นลาดยางเบิดแล้ว แล้วก็มีไฟโซลาร์เซลล์ กลางคืนก็สว่างไสวค่ะ ทาง ตรงไหนที่ยังไม่ลาดยางไม่ทำคอนกรีตเขาก็จะทำเป็นปีปีไปคุณเพราะแถวบ้านเราปกครองมีทั้งอบตเนาะองค์การบริหารส่วนตำบลแล้วก็ ตรงไหนที่มีประชากรเยอะก็จะเป็นเทศบาลค่ะการที่จะเป็นเทศบาลได้ต้องมี หลังคาเรือนประชากรเยอะถึงจะได้เป็นเทศบาลค่ะยกระดับเป็นเทศบาลเมื่อเป็นเทศบาลงบก็จะเยอะ4 ปีค่ะนายกอยู่4 ปีค่ะ แล้วก็เลือกตั้งใหม่แล้วก็จะมีทีมงานเป็นสทค่ะสทคือสมาชิกค่ะสมาชิกเขาก็จะแข่งขันกันจบปริญญาเราก็ไปลงเลือกตั้งได้เลยคุณอยากได้อะไรก็ไปยกมือเสนอเอา เขาก็ บ้านเราก็เขียนโครงการค่ะถนนเส้นไหนยังเป็นลูกรัง ยังเป็นเล็กลูกเป๊ะเงี้ยก็เขาเขียนโครงการไว้ สมัยถัดไปงบมาก็เริ่มทำงานนี้คุณพัฒนาแข่งขันกันจ้า เขาเรียกว่าการกระจายการปกครองเมื่อก่อนมันการปกครองจะกระจุกรวมกันอยู่ที่ จังหวัด หรือว่าอยู่ที่ส่วนกลางนี่ก็กระจายลงมาส่วนอำเภอส่วนตำบลค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบล หรือเรียกว่าอบต. เทศบาลตำบลสททตค่ะ เทศบาลก็จะใหญ่กว่า อบต.ค่ะเทศบาลตำบลจะใหญ่กว่า องค์การบริหารส่วนตำบลค่ะเพราะว่ามีประชากรเยอะงบก็จะเยอะกว่ากิจกรรมต่างๆก็จะโอเคกว่า แล้วก็ แต่ละตำบลก็จะมี10 กว่าหมู่บ้านคุณ อยากได้อะไรเขาก็ค่อยๆค่อยๆอนุมัติงบค่อยๆทำกัน มันจะเสกมนต์ทีเดียวไม่ได้ การเมืองก็เป็นเรื่องธรรมดาคุณมันเป็นเรื่องความสวยงามนะประชาธิปไตยต้องมีการมีฝ่ายค้านมีฝ่ายรัฐบาลนะ มันการถกกันในสภาเป็นเรื่องเป็นเสน่ห์นะจะบอกให้คุณ ถ้าเราเห็นดีกันพร้อมกันหมดทุกอย่าง อันนี้มันไม่ใช่เสน่ห์เพราะไม่มีคนค้านอะไรเลยเวลาทำอะไรเวลาจะกินมันก็กินกันทั่วเลยมันต้องมีค้านด้วย นี่แหละเขาเรียกว่าเสน่ห์ เสน่ห์เรามองให้มันเป็นเรื่องเสน่ห์เป็นเรื่องความสวยงามคุณ เวลาเห็นอย่างมันต้องมีคนเห็นต่างมันจังสิดีเมื่อเห็นต่างแล้วก็ถกกันเถียงกันในสภาแล้วตกผลึกแล้วค่อยลงมือทำมันเป็นความสุขจริงๆเลยนะคุณถ้าอะไรที่แบบอุ้ยเห็นผอมต้องกันยกมือขึ้นเป็นคอมมิวนิสต์ เออบ่มีเห็นขาดเลยสูแต่ถ้ามันเป็น จะทำอะไรแล้วเราได้ถกกันแล้ว ถกกัน ดูปัญหาอะไรเรียบร้อยยกมือสิ่งที่จะเกิดไม่เกิดอะไรเงี้ยได้ถกกันก่อน แล้วค่อยทำเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องดีค่ะ นะ โอ้คุณนะแล้วก็พาเพื่อนชมวิวทิวทัศน์ ไป โอ้ย ทุ่งไฮ่ทุ่งนาสีเหลืองๆ ก็เป็นหญ้าดอกเด้อค่ะ หญ้าดอก หญ้าดอกเกิดตามทุ่งไร่ทุ่งนา บอกเธอไม่ไปดำนากับเขาหรอ บ่เด้อ นี่เมื่อก่อนวิชาจีนตั้งแต่เด็กน้อยแล้วมาหาจับกบ เหยียบใบตองอยู่ฝั่งพี้นี่ ต้นสาดต้นสะแบงนาหลาย หากบหาเขียด แล้วก็มีต้นก้ามปู ต้นหญ้าหัวหงอกนี่คุณ ปลาค่อใหญ่ในสระนี่ เอา ก็นาพี่นาน้องอยู่แถวนี้แหละค่ะ แต่ข่อยดำนาข่อยบ่ไปดำเด้อ เกี่ยวข่อยก็บ่ไปเกี่ยวค่ะ ข่อยอยู่ในร้านเสริมสวย เปิดแอร์เย็นฉ่ำ จ้า อันนี้รู้สึกว่าตัด <laughs> ไปแล้วเดี๋ยวนี้มันก็ขึ้นใหม่อีกเนาะ นี่ หญ้าดอก เดี๋ยวก็ตัดให้งัวทีนี้ อุ้ย งัวกินอิ่มค่ะ ไป จอดรถแล้วก็ไปสิคะ เพื่อนๆ เห็นไหม หญ้าดอกเต็มทุ่งไร่ทุ่งนาเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมไทบ้านบันเทิงโชว์ บางวันเลาะ บางวันก็ไม่เลาะ สำหรับวันนี้ลาเพื่อนๆ ไปแล้ว สวัสดี